สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของอาการ ทำนายนะฮะราคาแบบฟันธง แต่ว่าพอฟันปุ๊บนะฮะก็ร่วงทันทีนะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวก่อนนะฮะกับ สยามบล็อกเชน ดอท คอม นะครับ อย่างที่บอกครับตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin มันยังไม่ทะลุ หนึ่งแสน ดี แต่ก็ไม่แน่วันที่ผม ที่คุณเห็นคลิปนี้แล้วคือวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยนะฮะมันอาจจะขึ้นไปแล้วก็ได้ แต่ตอนนี้มันยังยังไม่ยังไม่พ้นไอ้ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะฮะยังยังขึ้นไปแล้วก็ร่วงลงมาเจอแนวต้าน นะครับ ก็ข่าวนี้นะครับ <laughs> พูดถึงเอ่อ indicator นะที่บอกว่า indicator ทำงานนะฮะมีมีบุคคลหนึ่งที่มันฟันธงแล้วแบบไม่น่าเลยนะฮะ ราคา Bitcoin ร่วงทันทีครับหลังจากจิมเครมเมอร์ครับกล่าวว่าคนถือ Bitcoin นั้นคือผู้ชนะครับ ไม่น่าเคลมเลยพอเคลมปุ๊บเนี่ยโอ้โห ร่วงเลย นะฮะ จิมเครมเมอร์ครับจาก ซี เอ็น บี ซี ครับผู้ดำเนินรายการ Mad Money นะฮะได้ออกมาสนับสนุน Bitcoin ในช่วง Lightning Round นะครับ ซึ่งก็ได้สร้างเสียงฮือฮาให้กับคนในวงการคริปโตอย่างมากนะครับ ในช่วงนี้ครับเครมเมอร์แนะนำว่านักลงทุนเนี่ยเทรดลงทุนนะนักเทรดลงทุนใน Bitcoin มากกว่าหุ้น เอ็ม เอส ที อาร์ ของ MicroStrategy นะครับซึ่งเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ที่ลงทุนใน Bitcoin จำนวนมหาศาลและเขาก็ได้กล่าวว่า ผู้ถือ Bitcoin เนี่ยคือผู้ชนะเออคือรู้ว่าต้องชนะแต่แบบไม่ต้องพูดก็ได้ สำหรับหลายๆคนที่อาจไม่รู้นะครับในวงการคริปโตเนี่ยมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า inverse Cramer ครับซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อจิมเครมเมอร์ทำนายอะไรก็ตามนะหรือฟันธงอะไรก็ตามเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะจะเกิดตรงข้ามเสมอครับคือมึงไม่ต้องพูดก็ได้นะจิมนะ ทางด้านของทิมโคปแลนด์นะครับบรรณาธิการบริหารของสื่อ The Block ครับได้อธิบายเอ่อได้ได้ได้โพสต์ใน X นะฮะว่า มันจบแล้ว เรากำลังจะเหลือศูนย์แหมมึงก็ปั่นเนาะนี่ก็ปั่นเฉยๆฮะอย่าไปคิดเยอะๆครับคือพอเคมเมอร์เขาเขาฟันธงปุ๊บนี่ ทิมคอปแลนด์ก็บอกว่าจบแล้วครับนาย <laughs> มันจบแล้วครับ ขณะเดียวกันครับสำนักข่าวคริปโตนะมิวโรดนะครับก็ออกมาพูดติดตลกครับว่าเก็บกระเป๋าของคุณแล้วเทขายทุกอย่างตลาดกระทิงจบลงแล้ว <laughs> มันชอบปั่นนะพวกเนี้ย นักเทรดคริปโตอย่าง Ash Crypto ครับก็ได้ออกมาปั่นนะฮะว่านี่คือสัญญาณขายหรือไม่นะครับ เจคอบคิงครับนักวิเคราะห์การเงินและนักลงทุนชื่อดังครับก็ออกมาแชร์กราฟราคา Bitcoin ครับที่ร่วงในอดีตนะหลังจากที่จิมเครเมอร์เนี่ยพูดถึงคริปโตนะครับ ก็ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับเครเมอร์ก็อ้างว่าเรายังห่างไกลจากจุดต่ำสุดของคริปโตมาก หลังจากนั้นครับ Bitcoin ก็ร่วงอย่างรุนแรงครับถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ในเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนทำให้ราคาลดลงต่ำกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ เรียกง่ายว่าสื่อเนี่ยบางทีมันยังมีผลอยู่นะฮะต่อเรื่องของราคา Bitcoin เพราะว่ามันมีผลต่อจิตใจของผู้ซื้อผู้ถือ แล้ว ด้วยความที่ตอนนี้ตลาดมันยังเล็กอะครับคนถือมันไม่เยอะมันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกอะเนาะ มันก็จะสะเทือนง่ายนะครับแต่มันก็ไม่เคยเกิดผลนี้ได้นานหรอกครับฉะนั้นที่คุณเห็นเขาพูดปั่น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 นี่มันเป็นแค่การปั่นนะอย่าไปคิดเยอะนะฮะเขาจะฟันธงหรือเขาจะอะไรก็ตามทำนายอะไรก็ตามเนี่ยอย่าไปคิดมากนะครับ ต่อให้วันนี้ถ้าบิตคอยน์มันร่วงจริงผมจะดีใจมากเลยเพราะว่าเราจะได้มีเวลาเก็บมันนะครับไม่งั้นเราไม่มีเวลาจริงนะ ผมว่าสิ่งที่ตอนนี้เราต้องกังวลมากกว่าคือเรื่องของแบงก์ชาติบ้านเรามากกว่าครับที่ ยังไม่พูดถึงเรื่องของ Bitcoin แล้วก็ยังไม่มีนโยบายในการเก็บ Bitcoin เป็น reserve เลยนี่แหละน่าห่วงที่สุดเพราะว่าเมื่อตอนที่แบงก์ชาติหันมาสนใจจริงๆเนี่ยเราไม่รู้เลยครับว่า ราคา Bitcoin ตอนนั้นมันจะเท่าไหร่แล้วประเทศเราต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับในการเข้าไปซื้อ Bitcoin เพื่อมาถือครอง นี่มันเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์นะฮะเห็นไหมผมบอกแล้วว่านักการเมืองแม่งพึ่งไม่ได้ รัฐบาลก็พึ่งไม่ได้ถ้าเราต้องรอให้คนเพียงไม่กี่คนพวกนี้ครับ ตัดสินอะไรบางอย่างแทนเราหรือว่า ทำบางสิ่งเพื่อ เอ่อมีผลต่ออนาคตของคนทั้งชาติหรือในประเทศตัวเองเนี่ยประเทศเราเองเนี่ยผมว่าแม่งไม่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละนะครับฉะนั้นหน้าที่ของคนไทยคือทำแทนรัฐบาลครับคือวันนี้คนไทยส่วนใหญ่ทุกคนควรถือ Bitcoin ครับเท่าไหร่ก็ได้ครับ ใช้เงิน สามร้อย ห้าร้อย บาทคุณก็สามารถถือครอง Bitcoin ไว้ได้ครับดีกว่าไม่มีเลยนะฮะมีเป็นเศษดีกว่าไม่มีเลยนะครับโอเคก็ฝากเอาไว้สำหรับเรื่องนี้แล้วกันวันนี้มาสั้นๆครับ มาปั่นให้พอเป็นกระแส นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin นะก็ยังไม่ไปไหนเท่าไหร่ผมทำคลิปนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับช่วงเวลาประมาณสัก ห้าโมงเย็นของประเทศไทยนะครับ ราคาตอนนี้เนี่ย คือเอาจริงดัชนี Fear and Greed เนี่ยก็ลดลงนะตอนแรก เก้าสิบสี่ ลงมาเหลือ แปดสิบ เองนะครับแล้วก็ราคาตอนนี้คือ เก้าหมื่นแปดพันเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้ไปไหนไกลยังเป็น sideway นะฮะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เก้าหมื่นแปดพัน เก้าหมื่นเก้าพัน อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็รอดูครับว่ามันอยู่ดีมันจะมีจุดที่พุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งแสน เมื่อไหร่ ถึง หนึ่งแสน เมื่อไหร่นั่นคือประวัติศาสตร์แล้วเป็นนาทีประวัติศาสตร์นะฮะข้ามจากเลขเอ่อห้าหลักเป็น หกหลักนะครับนั่นคือนาทีประวัติศาสตร์นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีกันละกันถ้ามันถึงนะครับโอเควันนี้คงประมาณนี้ไงฝากติดตามนะฮะ BitcoinCrazy ครับบ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin ครับทุกวันประมาณ แปดโมงเช้านะครับตามเวลาประเทศไทยในสามช่องทางครับหนึ่งคือ YouTube ไทย THAITOWN Channel แล้วก็สองครับ Rumble THAITOWN Channel ครับชื่อเดียวกันเลยฮะ THAITOWN Channel นะครับคอนเซ็ปต์ของเราครับคอนเทนต์ดีของไทยทั่วโลกนะครับเพราะทุกที่มีคนไทยเราทำคอนเทนต์เหล่านี้ให้คนไทยดูนะครับ แล้วก็ช่องทางที่สามนะครับ Facebook Fanpage ของผมเองนะ zacknowbody นะครับ ก็ลองเข้าไปค้นหากันละกันนะ แล้วก็คุณสามารถ support กันได้ครับ ผ่านทางการกดไลค์ กดแชร์เอ่อ Subscribe Follow กันนะ หรือว่าจะเติมเงินให้กับผมได้ทาง True Money พร้อมเพย์ หรือว่า Zap Satoshi ให้กันก็ได้แต่ไม่ต้องเยอะมากครับ เสียดายนะฮะ น้อยๆก็ได้ครับ ไม่ต้องเยอะนะฮะที่ คิว อาร์ Code ข้างบนฮะ Bitcoin Lightning Network นะครับ ส่วนใครอยากติดตาม community ของคนที่สนใจเรื่องของ Bitcoin ก็ค้นหาตาม Hashtag siamstr นะครับ หรือว่าอยากอุดหนุนเสื้อผ้าที่ผมออกแบบเองนะครับ ก็ผ่านทางเว็บไซต์ ไอแอมซาโตอิชิ ดอท คอม นะครับ แล้วก็ใครอยากจะเทรดคริปโตหรือซื้อ Bitcoin สามารถใช้ Bybit ได้นะฮะ สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมหน้าจอตรงนั้น แล้วก็สมัครได้เลย เปิดบัญชีได้เลยนะครับ ปลอดภัยนะครับ ก็ลองสมัครดูก็แล้วกัน หรือว่าจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ วันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ กับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin ทุกวันแบบนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ